สวัสดีครับพี่น้องไปครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงของรายการเลาะยามคนดังครับพี่น้องครับทางช่องออนซอนทีวีช่อง 112 จานดำ PSI นะครับวันนี้ร่วมเดินทางมากันกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ตราพระจันทร์ยิ้มครับพี่น้องครับนี่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับชาพระจันทร์ยิ้มดื่มแล้วเพื่อสุขภาพ สบู่ยาสีฟันเพื่อสุขภาพครับพี่น้องครับนะครับเป็นรายการอย่าลืม สั่งซื้อกันได้หน้าจอทีวีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครับผม เลาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับมาเจอพี่สาวคนหนึ่งครับหรือว่าเป็นบรมครูทางด้าน หมอลำก่อนหมอลำแค้นหมอลำซิ่ง ยุคนั้นเฟื่องฟูมากครับพี่น้องครับถ้าเอ่ยหมอลำ หมอลำ ผู้นี้ครับทุกคนต้องหูจักนะครับนั่นก็คือหมอลำพัชรี แก้วเสด็จครับพี่น้องครับสวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
เป็นหมอลำโอ้ยตะกี้นี่
<chuckles>
ยืนคู่กันครับหมอลำสังวันน้อยดาวเหนือนี่ทั้งเวทีนี่
ค่ะ
ถือว่าเป็นคู่หูกันเลยครับพี่น้องครับ
โอ้โห
เมียบ้านเกิดเมืองนอนนี่เป็นคนใส
โอ้บ้านเกิด เกิดอยู่อำเภอกันทละ
กันทละ
กันทละวิสัย
พี่ใช่เอาสารคามอีกที
ย่างตลาด
ฮะ
โอ้อำเภอย่างตลาดโอ้
เต้
ลืมตัวบ่ได้อำเภอย่างตลาด บ้าน บ้านหัวนาคำ
อันหัวนาคำโอ้มันหัวนาคำตำบลหัวนาคำนี่
ค่ะก็เลยพ่อแม่ก็ย้ายพาย้ายไปอยู่บ้านคำเฒ่า
บ้านขามเทา
ค่ะบ้านขาม
ขามเทานี่บักขามมนุ่ม
บักขามบ่หนุ่มบ้านคำเฒ่าอำเภอกันทรวิสัย
<laughs> ขามเทาอยู่ตำบล โอกาสไม่ใช่นี่
ค่ะ หัน
ขามเทา
เพิ่นก็เป็นหมอแคนเฒ่าพ่อเป็นหมอแคน
ครับ
เพิ่นก็เลยพา ลูกพาเต้าพา ลูกพาเมียย้ายไปอยู่ตั้งแต่ก่อนแม่ยังน้อยๆอยู่
ครับ
พ่อพาย้ายไป ค่ะ ก็เลย ย้ายไปแล้วก็เลย มาย้ายอยู่หันแต่ว่า ต่อมาย้ายอีกเดะบัด
ง่ายอีกโอ้ยง่ายไรมอง
ย้ายมาเพี้ย
น้ำท่วมตี
ย้ายหาหม้อ
หามองมองรวย
งรวยหม้ องทำมาหากิน
ครับ
คือเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็บ่ได้เป่าแคน
ง่ายเขามาอยู่ในเมืองบ่
ย้ายเข้ามาเพี้ยจังหวัดอุดรเพี้ยไปอยู่จังหวัดอุดร
เอาง่ายจากสารคามไปอุดร
ค่ะไปอยู่อุดร
อยู่บ้านไหนแม่
ยังบ่อยู่อยู่ยังย้ายอีกอยู่
ง่ายอีก
ค่ะย้ายไปอยู่ จังหวัดหนองคายดิบัด
บ้านนี่ง่ายไปน้องไข่อำเภอใดวะนี่
เออ อำเภออั่น สะไค
โอ้สักไข่
บ้านน้ำสวย
บ้านน้ำสวยสักไข่นี่
อืม แต่ก่อนเพิ่นสิพาไปเนาะ เพิ่นทราบว่าใบไม้เกิดเป็นเงินเป็นคำ
เอ้า
อีพ่ออีแม่เลยพาไปไปแล้วแม่นเพิ่นปลูกยาขาย
พาไป ผู้ใหญ่หยัง
ปลูกยาเส้นยา
ยาเสียนยาจิตเท่านี้
เออมาบ่มปิดมาแล้วก็มาบ่ม
ใบไม้กลายเป็นเงินกับอีดีแหละเนาะ
บายไม่แม่นอันนี้ล่ะปลูกยาขาย
เออ
ก็พอได้อยากได้กิน
เออ
พ่อแม่พาไปอยู่พุ่น
ตอนนั้นอายุจักปีตอนไปอยู่สะไข่ปลูกยา เป็นสาวไป
อายุบ่
เออ
ก็ได้อายุ11 12ปี
11 ปี
ค่ะ11 12ปี
บัดนี้ หลังจากนั้นเนี่ยจังไดคือจังมาเรียนลำมาเนี่ยเรียนลำจักปีตอนอายุจักปี
เป็นไดจังมาเรียนลำติ
เออ
พ่อแม่ เพิ่นเสีย
เพิ่นเสีย
ไปเบิด
อืม
เพิ่นก็เลยเอาไป พ่อน่ะสั่งไว้ว่า แม่ใหญ่หมุนนี่เป็นน้องเถาพ่อ
นี่หมุน
ค่ะ
อืม
แม่หมุนลืมแรงนี่
ครับ
ก็เลยว่าอีหลา คันอ้ายตายนั่น ให้เอาอัน ลูกสาวอ้ายอีนางนี่อีนางนี่ไปเฮียนลำนำในเด้อ
อืม อืม
แล้วก็ให้เป็นลูกโตพร้อมเด้อ
ไอ้นั่งไอ้นั่งพัดนี่
อีนางพัดนี่
นั่งพัดเอาไปเรียนเป็นลูกตัวเรียนลำ
ไปเรียนลำให้เป็นลูกโตเด้อ
เอ อ
เลยได้เป็นลูกอีแม่ใหญ่หมุนดิบาดนี่
ลูกไอ้หมุนอืม
เป็นลูกแม่ใหญ่หมุน แม่ใหญ่หมุนกันเลย ให้เขาโรงเรียนแล้วก็ พ่อออกเรียนมาแม่ใหญ่หมุนให้เรียนลำ
อืม เรียนลำ
ให้เรียนลำ
นี่หมุนก็สอนลำ
สอนลำ
เออ
สอนลำให้
เออ
ลูกแม่ใหญ่หมุนก็มี พ่อลุงสุนทรชัยลุงเรื่อง
ครับ
แล้วพี่มณีรัตน์แก้วเสด็จ
อืม
พี่ราตรีศรีวิไล
ราตรีศรีวิไล
บาดนี้พัชรีนี่ก็เป็นหลานแต่ว่าอีแม่เราเอาเป็นลูกดิบัด
เป็นลูกซ้ำลูกสาวเลย
ซ้ำลูกสาวเลยเราบ่ให้เป็นหลานคือเก่าเด้
อืม อืมอืมครับ
เพราะว่าอ้ายเราสั่งไว้
อ่าอ่า
อย่าจังใดก็อย่าถิ่มหลานเด้อ
ครับ
เอาหลานเฮียนลำให้ได้
อืม
อันลูกอ้ายอีนางนี่มันส่งสิเสียงดีอยู่อนาคตมันสิไปไกลอยู่พะนะ
เออเสียงดีอยู่ สังเกตเบิ่งเสียงไห้โลดติ
แล้วว่าเด้นี่
ควงๆอยู่ติ <laughs> บ่ไห้บ่เพี้ยนเออ
<laughs> บาดนี้ อันผู้แม่ใหญ่แม่อานี่แม่ใหญ่มูลเนี่ย
อืมครับ
ผู้แม่นี่เอิ้นแม่เลยดิบัดนี่แม่ซ้ำว่าแม่ผู้บังเกิดเกล้า
อืม ครับ อืมอืม
ซ้ำว่าออกมาจากเพิ่นฮักแพง เฮ็ดอีหยังพ่อแม่ป่วยก็เศร้านำบ่ขี้เดียดขี้ย้ายเด้
อืมอืม ครับ
ตบผ้าขี้ตีผ้าเหี่ยวเฮ็ดนำพ่อนำแม่
อืม
เพิ่นแฮ่งฮักบัดนี้
ครับ
ห่วย แบ่งมูลแบ่งมั่งก็ได้ซ้ำ
ได้ทับลูกแท้ๆ
ซุ่มนั่นแหละเหรอได้ซ้ำกันหมดเพราะว่า
เออ อืม
เกิดคนละบอนแต่ว่ามาเป็น
ครับ
ลูกบางเดียวกัน
ลูกในชาติที่แล้วอืม
ลูกในชาติที่แล้วกับแม่ใหญ่มูลเป็นผู้สอนลำให้
ครับ ครับ
พี่สุนทรชัยลุงเรื่องกับอ้ายใหญ่หมู่
ครับ อืม
ก็เป็นผู้สอนให้
ครับ
พี่มณีรัตน์แก้วเสด็จก็เป็นผู้สอน
อืม
ให้ พี่ละตีศรีวิไลนี่ก็เป็นผู้บอกน้องอันนั้น บ่แม่นเด้อล่ะเอาก่อนลำก่อนนี้อีหล่าอยากได้บ่ก่อนลำก่อนนี้อยากได้บ่เอาเอื้อยทองอีหล่าก็ทองว่า
อืมอืม อืม
ผู้ปีละติศรีวิไลเนี่ย
ครับครับ
ฮักกันคือออกป่องเดียวกัน
โอ้คือว่ากินข้าว
ค่ะ
ก้นหม้อน้ำกัน
ค่ะ
เออ
หมอน้ำกันฮักกันแพงกัน ไปไสกับพ่อใหญ่ขึ้นมาแล้วเลยได้เป็นหมอลำบัดนี้
ครับได้เป็นหมอลำเต็มโตแล้ว
เต็มโต
อืม
บาดนี้เขามาถอดตัวไปลำหมู่ดิบาดนี้
น้ำหมูก็ไป
ไป
อยู่คณะใดครับ
ตระกูลศิลป์สองพี่น้อง
โอ้ตระกูลสินสองพี่น้อง
แว้งใหญ่แว้งใหญ่คือแว้งน้อย
โอ้แว่งไง ประมาณนี้แหละครับบ่น้อยก็ใหญ่
บ้านเราน่ะ ค่ะ
อืม
นั่นล่ะก็เลยไปลำอยู่หันพี่ละติเป็นนางเอก
โอ้
แม่นี่ เป็นน้องนางเอก
น้องน้องเอกอืม
ให้ไปน้ำกันวันเถอะมันลำมันก็ลำน้ำกัน
ครับ อืม
ว่าอีหยังก็ไปน้ำกัน
อืม
คือค่าโตก็ได้ท่อกันบ่ให้รู้กันเด้
ครับ
สมมติว่าให้พี่500ก็มาให้น้อง500คือกันนี่หัวหน้าคณะ
ซ้ำกันซ้ำกันเออ
ค่ะแม่เราก็ให้ไป
ครับ
ก็พอลำแล้วก็ห่างเบิดงานแล้วก็กลับมาบ้าน
ครับ
กลับมาอยู่เมืองอุดรบ้านน้ำสวย
งามสวย
ค่ะ
แล้วจังใดคือจังเขาเจ้ามาจับใส่กันกับ หมอลำสังวาน้อยดาวเหนือ
บาดนี้ ก็เป็นหมอลำมาก็
อืมก็เริ่ม
ลำมาดังมา
มีชื่อเสียงแล้ว
ก็ บ่ทันได้ดังหลายดอกก็ดังไปเรื่อยๆๆๆแต่ว่าบ่ขาด
อืมอืม ครับ
บ่ขาดตีนขาดมือหังว่าได้อยู่บ่เซา
เออเออเงิน
ว่างานช่วงนั้นมันก็หลายเนาะ
งานหลาย
ค่ะบาดนี้ พอลำไปแนว ทางราชบุตร
ราชบุตรสตูดิโอ
สเตอริโอ
ว่าอุบล
เลยมาถามคุณสังวานว่า อันคุณสังวานว่าซั่นลำใส่กลองใส่ ดนตรีเป็นบ่
อืมอืม
ถ้าก่อนเราไปอัดกับอำมาลา
ครับ
ลำใส่ตะแคน บัดนี้สังวานนี่ก็เลยว่าก็สิบ่พอได้อยู่บ่ป๋าว่าซั่น
อืม
หาครูไปเด้อว่าซั่น
หาครูไป
ให้หาครูไปบัดนี้ก็เลยสังวานก็เลยมาถาม คุณพัดว่าซั่นเจ้าสิไปลำนำข่อยบ่ว่าซั่น
อืมอืม ครับ
ไปลำไสล่ะว่าซั่นราชบุตรว่าซั่นเพิ่นสิจ้างเฮาไปใส่ดนตรีว่าซั่น
อืม อืม
บัดนี้ เอ้าก็สิบ่พอได้อยู่บ่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืมอืม อืม
เพิ่นให้เฮาหลายปานใดว่าซั่น
อืมโอ้ถามค่าตัวแล้ว
ถามตัว ก่อนสิเดินทางก็ต้องถามค่าตัวตัว
<laughs> หมอลำดังหมอลำดังต้องถามค่าตัวกันบ่มีค่าตัวไปบ่ได้ว่ามีค่าน้ำมันมันอุบลมันไกล
บ่มีค่าน้ำมัน
อืม
เล่าเลยว่า เพิ่นให้150,000
อุ้ยแสนหา
ว่าซั่น
ตอนนั้นถือว่า
มันก็ได้หลายอยู่แต่มันหลายคน
ได้หลายอยู่ดิ หลายคนแบ่งกันเออ
มันหลายแนว ค่ะแต่ว่าเฮาอัดสองชุด
เออสองจุดก่อน
อัดสองชุดมันก็ได้300,000เนาะ
ครับ
มันก็ได้ 300,000เขาให้ชุดละ 150,000ก็ถามทางนายห้างก็ถามว่า
อืม ครับ
คุณจะเอาเปอร์เซ็นต์หรือคุณจะเอา
เงินสดเงินเออ
ม้วนละเงินสด ก็เลยบอกว่า
เอาเงินสด
คุณสังวาลเลยว่าโอ้ผมก็บ่เฮาบ่เสียใจกันเนาะเฮา
อืม
เว้าแบบเปิดเผยเลยว่าซั่น
อืม
ผมสิเอาเงินสดโลดดอกว่าซั่นคุณสังวาลว่า
อืม เออ
เกิดว่าให้ผมเว้าซะคันสมมุติว่านายห้างขายได้หลายๆมาโกหกผมว่าได้น้อยๆจังซี้
เออ
ผมก็สิเสียใจตามภายหลังดิ
แม่นแม่นเอาเงินก้อนดีกว่าอืม
ว่าซั่นแล้วว่า เอาใดคุณพัด เอาคุณว่าจังไดก็เอานำจังซั่นล่ะ
อืม
บ่ได้ว่าดอกก็เลยว่าก็เลยตกลง
เออ ก็อัดเข้าไปอัดเข้ามาพอดีรู้สึกว่าถล่มทลาย
เพิ่นให้ซะ บ่ทันรู้ว่าสิดังเดะ
เออ
มันเป็นหยังมันคือดังได้
ดังได้พอล่ำ
ก่อนลำนี่ก็เป็นลืม
อืม
ตกล่องตกลอยมันบ่ได้ลำโดนเนาะช่วงนั้นมันก็ห่างลำเนาะ
เออเออ อืม
บาดนี้ เทิงแม่ก็ป่วย ดูแลแม่
ช่วงนั้น ช่วงล่ำกับสตรี ราชบุตรนี่ จักปีเมียอายุ
เฮ้ยพ.ศ. 35พ.ศ.
ทำหา
35
ประมาณ40ไป
30กว่า
50กว่าปีอืม
ก็บ่ถึงทันถึง40 ดอกบัดนี้
ครับ
ก็มา ลำอยู่หั่นก็ แม่ก็เลยป่วยเฮาก็บ่ค่อยได้ท่องก็ร้องก็ลำเนาะ
ครับ
ก็ดูแลแม่นำ บาดนี้พอไปอัด เก็กวางได
อืม
ป๊าเอาแบบไหน จะลำแบบไหนดี
อืม
เอาอย่างนี้นะ เอาแบบผัวกับเมียทะเลาะกันด่ากันเถียงกันนั่นน่ะว่าซั่น
เออบุ้ย
เราว่าเด้นี่
อ่าผู้ให้พล็อตเรื่องมา
เรื่องมา
ผัวเมียแข็งกังนะ
เถียงกันเนี่ยทะเลาะกันน่ะ
อ่า เออ
ป๋าชอบ
ป๋าชอบเพราะว่ามันเข้าชีวิตป๋าฉันเหลือเกิน
ป๋าชอบ มัน <laughs> บาดนี้ ก็เลย สังวาลเราก็เข้าไปเนาะ
เออ
ว่าให้กันนะก็สิได้ว่าเจ้าก็เป็นพ่อข่อยข่อยก็บ่แม่นแม่เจ้า
เออ
ความสูนเด้สิด่ากันวันเถาะ
อืมอืมอืม เออ
เขาว่ามา ฮู้ว่าโตของน้อยอย่าเอาเมีย
น้อยยาวเมียแต่ของไง
ของใหญ่
อืม
บัดเจ้าอันหยังก็เอาผัวเอาเจ้าผัวฝรั่ง
มันสิ เออ
บัดเขาทางเขาหันหิมสิว่าวเขาใส่กันว่าซั่น
เออ
มีบัดนี้
ผมจำได้อยู่ดิ
สิแก้จังไดเนาะบัดนี้คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดา
เออเออ
พ่อคือพ่อคำละว่าเนาะ
อืม
อันว่าเจ๊กละว่าให้ด่ากันนะ
อืมเจ้าก็ด่างเลยปะดิ
ด่านะ เอ้าขึ้นมาซะแล้วบาดนี้
เออเออ เออ
คุณสังวานเจ้าว่าเจ้าเก่ง มื้อนี้ข่อยกับเจ้าสู้กันสู้กันอย่างถึงพริกถึงขิงเจ้าก็เป็นพ่อข่อยข่อยก็เป็นแม่เจ้าซะละคือพ่อไปซะเลยศูนย์ในกันว่าซั่นเด้
เออเออ เออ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  สูนกันเออ
บัดนี้เขาว่ามันสิล้มอันหิมสิว่าว่าซะกัน สิว่าจังไดดีเนาะคิดบ่พอเด้บัด
อืมอืม
คันเขาว่ามาจังซั่น คิดพ่อปั๊บโลด
อืม
โน้มหาคุณพ่อคุณแม่เด้
นี่
ให้แก้เขาให้ได้ว่าซั่นบัดนี้ก็เลยว่า
แกเออ ด้นใส่กันรวดเออ
ว่าโตของน้อยอย่าเอาเมียน้อยให้ใหญ่
เฮ้ย
โอ้ย ใหญ่ เอ
เออ้
ย
เออ
อีน้อ เจ๊กนั่น
เออ
ซองเข้ามาแล้วเพิ่นก็สิได้ยินแหน่อยู่บ่
อืม
หัวยามยามอยู่
<laughs>
อันบัดเจ้าทังลงไปมันสิลมรวยลายคือไม่ทังขี้ตมพี่วานเอ้ย
อืมเนี่ย
โอ้ยอีนอละนา
อืม
เก็บซองเบิ่งหม่องเฮาอัด
อุ้ย มา
ยกมือจังซี่แหม
สุดยอดสุดยอดเลยดังเลยทุ่มเลยทุ่มเลยเจ๊กเหรอเขาอย่างนี้ราชบุตร <laughs> อ่า
เรายกโป้งสิแหมว่าหมอลำแก้กันได้ว่าซั่น
อืม เออ
เฮาออกจากห้องอัดมาเก่งเก่งเก่งจังเก่งจังวะนะ
เก่งจังเอาเพิ่มไปอีกอะไรสามแสงสามแสงนะนี่นะนี่เอาไปเลยนี่สามแสง
ก็เพิ่มตัว ติดต่อไปอยู่บ่เศร้าอัดว่ามัน20กว่าสุดพุ่นบ่
<laughs> ตี 20จุด
ค่ะ
ขายดิบขายดีเออ
20กว่าสุดขายรับขายดี
ม้วนเทปนี่ปั๊มแล้วปั๊มเหล้า
แม่ก็บ่ว่า มันสิดังเด้
อืมใช่ไหม
หรือมันดังได้จังใดหรือมันดังได้นำเฮาเฮ็ดนำพ่อนำแม่
เนี่ย
นี่บ่
นี่แหละ
ตอนแม่ป่วยอยู่น่ะก็บ่ทันได้ไปอัดเทปเด้ตอนแม่ว่าแม่บ่ค่อยได้ท่องก่อนลำหลงๆลืมๆเนาะ
ครับ อืมอืม อืม
ก็ไปเฮ็ดนาอยู่พู้นทางบ้าน โนนตูมบ้านดอนพุ่นไปซื้อนาอยู่กับแฟนอยู่พุ่น
ครับ เออ
บัดนี้แม่ผัดป่วยอยู่น้ำสวยพี่
อืม
ซั้นเด้ ยังบ่ทันได้ย้ายเข้ามาเมืองอุดร
อืม
บัดนี้ <coughs> สิแม่น แม่เฮ็ดนำเพิ่นล่ะ
เป็นย้อนบุญคุณเพิ่น
บุญคุณพ่อแม่โอ้
เออพ่อแม่
ยบ่แม่นน้อยเด้
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้ง
ค่ะเทิงอ้ายเทิงเอื้อยผู้เพิ่นให้วิชาความรู้เฮาผู้เพิ่นสอนให้เฮา
เออ ครับ
พี่ละตีนี่ก็พี่สาว
อืม
ราตรีศรีวิไลเพิ่นบ่เอาดอกเด้แก้วเสด็จ
ด็อกเตอร์ราตรีศรีวิไล
เพิ่นบ่เอาดีแก้วเสด็จตะกี้เอาอยู่
อ่า ครับ
พอดีเป็นหยังจังได้อั่นศรีวิไลกับหนึ่งบักอื้อกับหมกฮวก
อืม
ไปอยู่จสหานำพี่สุนทร
ครับ
ไปออกอากาศอยู่นำจสหา บาดนี้ พอดี พี่สวัสดิ์แดนอุดรเรามาจัดรายการอยู่
ครับ นี่วัด อืม
จสหา
ครับ
เราก็เลยให้พี่ตีนี้ ไป เป็นดีเจน้ำเล่าเว้าซอยเล่านะ
ครับครับอืม
ไปเว้าซอยเล่าอยู่หันแล้ววันนี้ อัน พอเป็นดีเจแล้ว เขาเลยใส่ซื้อให้เราพี่สวัสดิ์เลยใส่ซื้อว่า ราตรีศรีวิไล
อืม
เจ้าของมกฮวกกำหนึ่งบักอือว่าซั่นมากหลา
<laughs> มากไรก็เลยเปลี่ยนชื่อ
ยแก้วเสด็จก็บ่เอาน้ำหมู่ <laughs> เป็นราตรีศรีวิไลมาเท่าปานนี้ค่ะ
สีเลยโอ้
เราน่ะเรามากหลาย
ครับ อืมอืม
เราจับอกจับใจเราหนึ่งมืออือกับหมกฮวก
อืมอืม อืม
พี่สวัสดิ์ใส่ให้
มัก มักแห้ง
มากแห้ง
เดี๋ยวสิเอาไปฝากเรื่องแม่ราตรีเด้อท่านด็อกเตอร์ราตรีศรีวิไลสิเอาเนื้อบักอือ
<laughs> อันหนึ่งมืออือ
ครับหมกหวกไปฝากเออหวกก็จะไปสอนเอาโยนั่นหวกเลี้ยงอะละหวกกบ
หมกฮวก ไป
<laughs> คันว่ามีก็จะหัวขี้คากละตัวดำๆขมๆมันละ
เอาตัวดำๆขมๆเลยวะ
<laughs> เป็นยา <laughs> เออั
ว นนี้ก็เลยมา
อืม
พอดีอยู่ต่อมามันก็ดังเนาะก็ได้รับงานก็
อืมครับ
ค่าโตก็สูงขึ้นสูงขึ้นฮอดแสน
อืมอืมอืม
150,000ก็ได้รับค่ะ
อืม
กับคุณสังวาน เราไว้ก่อนโควิดสิมานี่ มันก็บ่ได้ไปเด้
ก็จะไป
โควิดมา
อ่า
แล้วผู้จ้างอยู่เมืองนอกเราเลยโทรมาว่า คันโควิดเซาเฮาค่อยเอากันใหม่
อืม
เงิน150,000
อุ้ย
เขาจำมา
โควิดซ่าเฮาค่อยเอากันไหมวะเนี่ย
โควิดซาเฮาค่อยเอากันใหม่แต่ว่าหนูจ้างไว้นี่หนูยังบ่ปล่อยหนูยังบ่ถิ่มเพราะว่าคันโควิดเซาแล้ว
อืมอืม ครับ
พ่อกับแม่ต้องมาลำให้หนู
อืมเขาเจ้ามักแห้ง
เพิ่นอยู่เมืองนอกค่ะเพิ่นสิเฮ็ดบุญหาแม่หาพ่อเพิ่น
อืมอืม ครับ อย่าลืมเด้อคั
พุ่นดีระยองพุ่นดิ
นไปได้สังกะเสียนหานี่ค่าได้ยินกับผมกับไปจันทร์โมกสิไปดอกเอาจักหมื่นนี่ละไปท้ายให้อยู่ระยองฮิคนละครับเออ
ค่ะ ไปสายอยู่พุ่นล่ะ คันเราสิบ่ลืมหรอกตัวเนาะโควิดเซาเราก็สิอยู่
เออ ครับ เราสิมาให้เก่าอืม
เดี๋ยวนี้พวกแม่ก็รับไว้หลายเด้
อืม
อยู่ทั้งบ้าน
เขาว่าได้รับไป100 กว่างาน
เมืองอุดรก็รับไว้หลายนี่งานหนึ่งไอ้อยู่ใกล้ๆอุดร
อืมอืม ครับ
ฉลองโบสถ์
อืม
อันเพิ่นสิฉลองแล้วบัดนี้เพิ่นก็จ้างไว้แล้วให้ว่าเงินจำก็บ่เอาคืน
อืม
งานก็บ่ยกเลิก
อืมเอาไว้หันละ
เอาไว้หันซะก่อน
อ่า
คันลำได้ก็
เอามือเก้าเวลาแต่ว่าปีหน้าก็เอามือเก้านี่ละคันไปรับ
ก็สิโทรมาบอกว่าลำได้เด้อโยมแม่เด้อเราก็สิวางสิ
อืมอืม อืม ครับ
กับ สิไปลำให้เราคือเก่า
เออเออเออคือเก่า
พอดีหลังจากนั้นมาแม่ก็เลย ทาง วิไลราชภัฏจังหวัดอุดร
ครับ
ก็เลยมาติดต่อ
ให้เป็นครูสอน
ไปเป็นครูสอน
อืม
นักเรียน
ครับ
ไอ้ผู้เขาเรียนลำก็มีเนาะ
ครับ
วีซ่าของเขาล่ะ
อืม
พอดีก็ได้ผลงานขึ้นมาแล้วบัดนี้ อัน นี่ แม่ก็ได้รับมรดกได้รับ อย่าง วัฒนธรรมสัมพันธ์จากสมเด็จพระเทพ
อืม โอ้
ปี
สุดยอดสุดยอดครับเนี่ย
60ค่ะ แล้วก็ยังบ่แล้วก็ยังสอนต่อไปอีก
อืม
สอนต่อไปอีกเพิ่นก็ส่งผลงานให้ผลงานหลายเนาะใบประกาศมันก็หลาย
ครับ
ก็มาได้รับจากสมเด็จพระเทพคือเก่ามรดกอีสาน
โอ้ศิลปินมรดกอีสาน
รับ ค่ะรับสองเทื่อแล้ว
ครับ
จาก สมเด็จพระเทพเพิ่น ค่ะ พอดี แม่ก็เลยมาอยู่นำหลวงพ่อ แม่มาซอยเผยแผ่วัฒนธรรม
ครับ โอ้
ซอยหลวงพ่อ
หลวงพ่อเจ้าชม
ชมรมบ้านเปื่อยใหญ่เฮานี่
เปื่อยไงเฮาอยู่ร้อยเอ็ดอ่า
ค่ะ จังว่าแม่ได้มาละ
อืม
มาเผยแผ่วัฒนธรรมซอยหลวงพ่อ
ครับ
คันมีงานก็ลำ สมมุติว่ามี งานขึ้นบ้านใหม่งานหยังก็
อืม
ไปลำหม้องละ4 นาที5 นาทีเผยแพร่ไปจั่งซี้แหม
ไปเบิดว่าแต่บอกเออ
กับ หมอลำชินกร
ครับ
ค่ะผู้ประจำอยู่นี่นำหลวงพ่อนี่ล่ะ
อืมอืมอืมครับ
ค่ะนั่นล่ะแม่ก็เลย
บัดนี้ บัดนี้ถามอีแม่บัดนี้
เอาถาม
ในการคล้องตนในฐานะที่ของเคยโด่งเคยดังบัดนี้ แม่เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดโตจั่งใดตั้งแต่
โอ้แต่ดังมา
ตั้งแต่ดังมา อ่า
เป็นอวดโอ้โอหังบ่ติ
อวดโอ้ว่าหารบ่เออ
โอ
อ่าได้เงินหลายๆแสนนี่
้
มีข่าวว่าไปซื้อหน้าอยู่แถว อ่า อุดรนี่ตั้งหลายร้อยไร่นี่
ก
เออ็
ซื้ออยู่ค่ะแต่บ่ได้หลายก็สร้างบ้าน
ครับ สร้างบ้าน
ก็บ่ได้หลาย ตอนมันดังขึ้นมาเนาะ
ครับ
ก็มาซื้อรถขี่แหน่ บาดนี้พอมัน เบิดเสียงลำเสียงแคนมาเฮาก็ขายกินตัวบัด
อืม ครับ
เฮาบ่มีห
<laughs> เออเออบ่
ม่องสิกินเด้
เออ
แล้วก็บ่อวดโอ้โอหังอิหยัง
ครับกินกินง่ายนอนง่ายไปง่าย
บ่อวดเจ้าของ ค่ะ บ่อวดเจ้าของว่ากูละ ดังผู้หนึ่งล่ะในบรรดาหมอลำในภาคอีสาน
อืม อืม ครับ
บ่มี
อืม
อยู่ซื่อๆอยู่ธรรมดา
อืม
เพิ่นว่าดังก็ดังนำเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าจั่งใดก็ว่าเอ้ย ลำมาแล้วจั่งซั้นกูเฮ็ดมาแล้วจั่งซี้เอ้ยสู้กูก็บ่ได้บ่เคยว่า
อืม ครับ
และกับก่อนลำเด็กน้อยที่เอาไปลำนี่หลายๆนี่ คือก่อนลำที่มันเผยแพร่ออกไปนี่
ครับ
แม่ก็บ่เคยแพง
แพงเอาไปเลยที่บางคนนี่ห่วงต้องมีดีคาลิขสิทธิ์หยัง
เอามีตัว
เออ
แม่บ่ได้แพง
ไอ้แม่ก็เลยว่าเอาไปเลย
เออเอาไปเลย
เออเอาไปสืบสาน
เอาไปสืบสาน
โอ้ใจบุญอีหลี
บ่ได้ว่า
สุดยอดสุดยอดเออ
แล้วแต่ลูกแต่เต้า
ครับ คิดฮอดบุญฮอดคุณก่อนร้องก็ล่ำก็ อยากเอามาให้ก็มาบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ บ่ให้ก็บ่แม่นหยังคือแม่มาอยู่นี่แม่ก็เฮ็ด
อืม อืม
ซอย
ครับ
หลวงพ่อเฮานำวัดนำวามื้อใดบ่ได้ไปร้องไปรำก็
อืม
ปลูกผักปลูกต้นไม้
ครับ
รดต้นไม้กวาดเดินวัดเดินวาเฮ็ดกับข้าวสู่ลูกสู่เต้าซุมเขาอยู่นำนี่กินตัวเฮ็ดน่ะ
อืมอืมอืม ครับครับ โอ้ โอ้ยอยากได้ไปอยู่นำบ่าวสาพรเนาะอีแม่ข่อยขยันถึงเนาะ
เพราะนั้น โอ้ยให้ไปอยู่นำแน่เด้อคันออกจากโรงพยาบาล
<laughs> ไปอยู่เนาะ อยู่นำ
อันเป็นคนมักเฮ็ดมักปลูก
ครับ ครับ
มักฝัง
อืม
อยู่ซุ่นอยู่พุ่นก็สวนน้อยๆดอก
อืม
จักปลูกอิหยังแหน่ล่ะแนวอยากแนวกิน
กิน อืม
ค่ะอยู่ทางออกไปทาง บ้านนั่น หนองตุ่มหนองใหญ่
ครับ
แม่ไปซื้อไว้หั่นบ่หลายดอก
อืม
50 ตารางวาจักปลูกอิหยังแหน่เต็มอ่อนออยู่ในหั่นเทิง
อืม น้องตุ่มน้องใหญ่มันขึ้นตำบลใน
ในเมืองตำบลในเมือง
ตำบลในเมือง
ค่ะ ตำบลในเมือง
จังหวัด
จังหวัดก็อุดรเนาะ
อุดร
ค่ะ
ตอนนี้ก็พักอยู่หัน พักอยู่หนองตุ่มหนองไง
บ่พักอยู่เรือนแม่
อ๋อที่แม่
อยู่บ้านในข้างวัดสิมวาน
โอ
แม่ก็สร้างบ้านเบิด
้ หมดไรไปเลยแม่
อยู่ข้างวัดสิมวานน่ะ
โอ้ตำบลมาแข้งวัดใหญ่
ค่ะ ค่ะข้างวัดสิมวาน ก็ซื้อที่700,000
แต่สมัยนั้น
มั่ง10 กว่าปีขึ้นหลัง
โอ้10 กว่าปีซุมื้อนี้
ค่ะ
หลักหลายล้านแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
หลายล้านแล้ว
50 ตารางวาก็ซื้อ700,000เนาะ
โอ้
ก็มาสร้างอีกเบิด700,000
เครื่องงานครับเครื่องงาน
ค่ะ
เครื่องงาน
อยู่หันอยู่ข้างวัดน่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ลูกชายอยู่ มีลูกผู้หนึ่งมีลูกผู้เดียวอยู่หัน ก็เพิ่นเฝ้าบ้านท่า
ครับแม่ก็
แม่ก็เที่ยวไปเที่ยวมา
ไปเที่ยวไปเที่ยวมาไปซอยเป็นหมอลำจิตอาสาซอยงานบุญงานบวชไป
ค่ะ จ้า จ้า
นะครับ
จิตอาสา
พี่น้องครับนี่คือเรื่องเล่า คร่าวๆแบบย่อๆนะครับของหมอลำ พัชรีแก้วเสด็จครับพี่น้องครับที่มีชื่อเสียงสั่ง หมอลำประเภทตอนนั้นหมอลำสิ่งเนาะ คู่หูกับหมอลำสังวัดน้อยดาวเหนือ แล้วตอนนี้มีลูกศิษย์ลูกหาอะไรบ่แม่
หลายอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ผู้บ่ทันได้ ออกลำก็อยู่เดี๋ยวนี้ประมาณ10
10 คน
แม่มาไล่เบิ่งแล้วลูกศิษย์แม่นี่เกือบ70
70 คน
ค่ะ
ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องครับ
ค่ะ หลาย
สร้างลูกสร้างหลาน สร้างคน
บางแม่ดังขึ้นนี่ละมันมาหลาย
มาหลาย
ค่ะมาหลาย
มานี่ตอนนี้มี รวบรวมเป็นสมมุติก็ลองกันล่ำ คิดน้ำลูกหลาน แพงบ่ค่าเลี้ยงกันยัง
คิดนำเขานั่น20,000 20,000แล้วก็บ่ได้เอาพร้อมเทื่อเดียว
20,000
คือมีเท่าใดก็มายกคู่ให้แม่แล้ว
ทยอย
ค่อยให้ไปทยอยให้ไป
ทยอยให้
ทยอยให้ไป
ผ่อนส่งครับพี่น้องครับ
ค่ะ
มีหามี10กับปอนให้แม่มี 500มีพัน
ค่ะ จ้ะ
แม่ก็สิติ๊กไว้ในใจติ๊กติ๊กบางเทียต่อไปก็ลืมครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันหลาย
<laughs> หาเรื่องที่เอา
แต่ว่าบ่ลืมมันจะ
ให้ลูกศิษย์ใส่มันวางได้อีนางลูกศิษย์ มันลำไอ้เรียนราชภัฏเนาะ
อืม
ปี4 ปีสิจบปีนี้
อืม
แม่เอาเงินให้แม่ให้หนูเฮ็ดหยังว่าซั่นเอายามลูกบ่มีแม่ก็ให้ตัวยาม
เออเออ
แม่บ่มีลูกก็ยังให้แม่
เออ ก็รับกันไป
ลูกก็
<laughs> โอ้สุดยอดครับ
<laughs> ให้ตัวให้ลูกศิษย์
อันเดี๋ยวลูกศิษย์หลายเนี่ย
<laughs>
ผู้ยิ่งกับหลายเนาะพอดีละบ่าวตาพ่อที่ไปสมัครเป็นลูกได้ป่ะนี่
สิเป็นลูกเขย
ลูกเขย
<laughs> แฮ่งดีแล้ว
เอากันไป
<laughs>
เอาครับพี่น้องครับเบาแง่กันไปครับพี่น้องครับ
เออ
จำบ่าวตาพ่อเป็นลูกชายเพิ่นนะครับวันนี้มา
ค่ะค่ะ
ให้เกียรติกับทางรายการนะครับเลาะยามคนดังผู้ที่มีชื่อเสียงแต่ว่าอยู่กินง่ายๆย่างต่ำกันบางเทื่อมือว่านนี่ มาแบบเฝ้าๆ <laughs> ไผเป็นไผปิดหน้าปิดตาบันนินจาครับมาจะว่าบ่าวสถาพรกับทีมงานอาจารย์
ค่ะ
taengmo ทายไงบ่แม่นได้อครับเด้อนะครับบางเทื่อก็จำบ่ได้
เออ ค่ะ จ้ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบบุญขอบคุณ คุณแม่พัชรีแก้วเสด็จครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติกับทางรายการของเฮาแล้วก็ในช่วงท้าย
ค่ะ
อยากจะให้อีแม่นี่ฝากไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานที่สิเป็นหมอลำใหม่หรือว่าผู้ที่สนใจอยากจะ มาเรียนลำ กับคุณแม่ครับ
ค่ะเออ เอาจั่งซี้คันลูกหลาน ซุมเกิดใหม่ใหญ่รุ่นคันอยากเรียนร้องเรียนรำนำคุณแม่ก็
ครับ
แม่ก็สิสอนให้
อืม
คือแม่เว้าให้ฟังว่างหั้นล่ะ
ครับ
ก็เอาในราคา20,000 แต่แม่บ่ได้เอาพร้อมกันเบิด
20,000 ครับ
ลูกมีเท่าใดก็มายกครูเท่านั้นซะก่อนแล้วก็ค่อยให้ไปเรื่อยๆค่อยให้ไปเรื่อยๆแม่ก็บ่ได้ว่า
อืม ครับ อืม
ให้มีให้โทรหา
ครับ
คันหนูอยากเรียนรำเด้อแม่ให้โทรหาแม่เบอร์โทรศัพท์ก็081
081
974
974
9191ค่ะ
9191โอ้เลขงามเลขงามเลขงาม
เลขงามค่ะ
ครับ
อันพี่น้อง
หรือว่าโทรมาสอบถามหน้าจอครับพี่น้องครับหน้าจอ
ค่ะ หน้าจอ
ทางออนซอนทีวีก็ได้ครับ
ค่ะ
นะครับ
นั่นล่ะ อัน มันก็ แนวผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
มาอยู่ไกลบ้านแหน่ก็ไป
บ่เท่าทำนี้ได้เมีย
ฮะ
สิเท่าอีกต่อไปอยู่ดิ
แม่น <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ 69แล้ว
เออ ไปล่ำทุกมือยังแข็งแรงดี
โอ๊ยแข็งแรง
ล่ำมันขึ้นก็ได้
เบิดคืนก็ได้ ย้านแต่บ่ได้ไป
ใจเอา เออคันไม่ได้ล่ำป่วยครับ
<laughs> ป่วย
เจ็บหลังปวดแอวปวดแขวปวดฟันรถ
ค่ะ ปวดไปเบิดเลยล่ะคันบ่ได้รำ
เออ คันได้ไปล่ำแต่ได้ฟ้อนนี่ยังมันขึ้น
ค่ะ <laughs>
<laughs> หาดอง
เออ
ครับพี่น้องครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่หลายๆครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
สาธุ ค่ะ
มีเงินใส่แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับอยู่กับแฟนเพลงแฟนรายการกันไปเรื่อยครับ
สาธุ ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยววันนี้เฮานะครับก็ขอขอบคุณท่านนี้กันแล้วกันครับไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ั บสวัสดีครับแม่ ครับ
ค่ะ